ฟังจากปากนักร้องสาวดาวรุ่ง โกยค่าตัว สิบ ล้านจริงไหม เติบโตอย่างมีคุณภาพ ทั้งสวยทั้งเก่งครบเครื่องรอบด้านจริงๆ สำหรับนักร้องของสาวแอลลี่อัจฉริยา ลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของอ่ำอมรินทร์และจอยอัจฉริยา ซึ่งต้องบอกเลยว่าช่วงนี้กระแสของน้องแอลลี่ฮอตมาแรงมากๆ มีทั้งงานถ่ายแบบ รีวิว โฆษณา พรีเซนเตอร์ เรียกได้ว่าตารางงานเอียดเจ็ดวันรวดจนแทบไม่มีเวลาหยุดพักเลยทีเดียว ส่วนกระแสข่าวว่าน้องแอลลี่โกยเงินปีละ สิบ ล้านนั้นจริงหรือไม่ ล่าสุดเจ้าตัวตอบแล้วว่าก็เห็นกระแสข่าวบ้าง แต่ไม่จริงค่ะ หนูไม่รู้เรื่องแบบนี้ต้องมาถามค่าย ช่วงนี้ยอมรับว่าเงินเยอะขึ้น ซึ่งหนูดีใจมาก ชอบที่งานเยอะ แม้จะต้องทำงานไปด้วยเรียนไปด้วย แต่ก็แบ่งเวลาได้ เพราะได้เรียนในสิ่งที่ชอบมันเลยไม่ได้เป็นปัญหาในจุดนี้ enjoy กับชีวิตตอนนี้มากๆ จบกันไปแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ